เอ๋ จะเอ๋ เดี๋ยวจะเอ๋ เอ๋เด็กๆสวัสดีครับ เอ๋นั่งบาส นั่งบาส คุณแม่ ปั่นจักรยานดูสิปั่นจักรยานดูสิ ปั่นจักรยานจะเอ๋ มาเล่นไม่ได้นะลูกนะดูดูดู ดูดอกไม้สวยนี่ดอกไม้สวยดูดอกไม้สวยที่นี่ ดอกไม้สวย มาดูกับแม่นี่ดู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 น้องเบสปั่นจักรยานไปแล้วเบส จูงจักรยานไปแล้ว จูงจักรยานไปแล้วเบสจูงจักรยานไปแล้ว เบสทำอะไร เอ๋ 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 เด็กๆเอ๋เด็กๆ เอ๋จ้าเอ๋เด็กๆเด็กๆ เอ๋เด็กๆจ้าเอ๋เด็กๆ เอ๋ เก็บดอกไม้สวยดอกไม้สวย ไม้สวยดอกไม้สวย ดอกไม้สวยครับดูดูดอกไม้เต็มบ้านเลย มาทำอะไรกันครับ ขี่ด้วยกันไหมขี่ด้วยกันนะให้น้องขี่ด้วยหน่อย ขี่ด้วยกันขี่ด้วยกันลูก นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนะครับนั่งด้วยกันนะ แน่แน่แน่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  นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน จักรยานล้มนั่งด้วยกันครับ ไหนคอเบี้ยวแล้วจักรยานนะ นี่ดูสิดูสิดูสิ ขี่ได้ไหมล่ะนี่ ได้ไหมขี่ได้ไหม นั่งได้ไหม บาสซ้อนหลังซ้อนข้างหลังลูกไปข้างหลังเร็ว บาสขี่ข้างหลังลูกนั่งข้างหลังแล้ว เบส จะเอ๋ เอ๋ ไม่ไงไม่ไงลูก จะไหนเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนมาดูด้วยกัน จะ ยิ้มหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับให้คุณแม่ดูสวัสดีครับสวัสดีครับทำยังไงครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเก่งมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๋จะเอ๋พี่บอสมาแล้วพี่บอสมาแล้ว พี่บอสสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ Socialcam นะ
เอาจักรยานพี่หน่อย
สวัสดีครับก่อน
เอาจักรยานพี่มา
เดี๋ยวส่งไปให้จอมแจมดูสวัสดีครับจอมแจมก่อนหนึ่งสองสาม
เอามา
สวัสดีครับจอมแจม
เอามา
ให้น้องบาสดู บาสน้องบาสจะเอ๋ จิ้มกล้องอ่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอามาพี่นะ